เจอแบบนี้ไม่ต้องตกใจ ไล่ทำจากด้านล่างก่อนใคร 3 บวกกับเศษ1ส่วน3บวกไม่เป็นเดี๋ยวสอนพื้นฐาน 3 คือ3ส่วน1จำไว้ ส่วนไม่เท่าบวกไม่ได้ไงทำส่วน 1 ให้เป็นส่วน 3 คือคูณ 3 ทั้งบนและล่าง เลยได้เป็นเศษ9ส่วน 3 ส่วนเท่ากันบวกได้แล้วหนา บวกได้ 10ส่วน 3 ทันที มาดูก้อนต่อไปตรงนี้ เศษ 1 ส่วนเศษ 10 ส่วน 3 ก็คือ 1 หารด้วย 10 ส่วน 3 ให้เราเปลี่ยนการหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนด้วยเชื่อครู เป็น 1 คูณเศษ 3 ส่วน 10 คูณกันได้เศษ 3 ส่วน 10 บวกกับ 3 ต่ออีกนิดนึง 3 ก็คือเศษ 3 ส่วน 1 จะบวกกันได้ส่วนต้องเท่า ทำให้เป็นส่วน 10 สิเรา คูณ 10 ทั้งเศษและส่วนไป เป็น 30 ส่วน 10 แล้วไง บวกได้ 33 ส่วน 10 ไปทำก้อนต่อไปเลยสิ 1 ส่วน 33 ส่วน 10 คือ 1 หาร 33 ส่วน 10 เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน คูณ 10 ส่วน 33 ด่วนด่วน 1 คูณ 10 ส่วน 33 คูณแล้วได้เท่าเดิมเลยหนา แล้วก็ไปบวกกับ 3 กัน 3 คือ 3 ส่วน 1 ง่ายจัง จะบวกกันตัวส่วนต้องเท่า คูณ 33 ง่ายไม่เบา เป็น 99 ส่วน 33 บวกกันได้เท่าไรคิดตาม ได้ 109 ส่วน 33 ก่อนสุดท้ายแล้วมาฟังมา 1 ส่วน 109 ส่วน 33 ก็ปรับเป็นรูปแบบการหาร เสร็จแล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนง่ายน่าดู คูณให้เสร็จคูณกันเร็วเข้า ได้ 33 ส่วน 109 ตอบแล้วครับมันง่ายไม่เบา ฝึกบ่อยๆคิดไวกว่าเก่า